สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Masterpiece นะคะ วันนี้นิวนิวมาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน เอ๊ะทำอะไรดีถลกหนังหัวตัดคอไหม <laughs> ได้ไหมคะ
แล้วแต่เลยค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ยังไงถ้าจะทำหน้าใหม่ให้สวยเหมือนแม่นะคะ
ไม่เอา
<laughs> เอาไม่เอาเหรอ
คือตอนนี้เหมือนแบบตามันตกใช่ไหมคะ ก็เลยอยากแบบว่าทำตาให้ดูเฉี่ยวนิดนึง
ค่ะ
ขออนุญาตอธิบายจากรูปของคุณนินิวแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
ก็สังเกตเห็นว่ารูปของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใบหน้าสมมาตรมากเลยครับ แล้วก็ใบหน้าดูดีทุกอย่างอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาอย่างเดียวของเขาก็คือเหมือนกับมีอายุมากขึ้น มันก็มีการหย่อนคล้อยของใบหน้าทั้งส่วนบนกับส่วนกลางนะครับ ก็จะเห็นว่าช่องระหว่างคิ้วแคบลง ตาสองชั้นของเขาเนี่ยมันถูกซ่อนไปโดยเนื้อตาด้านบนนะครับ
อืม
วางแผนที่คุยกันไว้เนี่ยครับ เราจะทำ foxy แค่แบบกลางๆพอ เพราะเฉี่ยวไปเขาจะดูไม่ใช่แนวหวาน ก็เลยจะเอาแค่เฉี่ยวนิดนึงเป็นแนวชิคๆมากกว่านะครับ
อืม
แล้วก็จะยกหัวคิ้วลักษณะว่ายกคิ้วให้เป็นคิ้วแบบลอยขึ้นแบบหวาน
คิดว่าแบบว่าจะได้ตาโตด้วยคิดว่าจะได้แบบเฉี่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ่า เฉี่ยวใช่ไหม
ถ้าเกิดเรายกคิ้วขึ้นก็จะได้โตด้วยเฉี่ยว
อ่
ใช่
ด้วย แล้วก็
าถูกต้อง
ร่องตรงนี้ก็จะแบบหายไปด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะไปแบบยกหน้าใหม่เผื่อว่าเราจะมีแฟนใหม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> หน้าใหม่ก็ต้องมีแฟนใหม่ โอเค เอาเด็กๆนะคะคุณหมอ
ทำให้เต็มที่เลยครับ
อ่าปีนี้อายุสามสิบแล้วให้ได้แฟนอายุประมาณยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณหมอบอกจะพยายามครับ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นแล้ว เริ่มตัวเย็นแล้ว ตอนแรกไม่ตื่นเต้น
เคสนี้นะคะคุณหมอประเมินแล้วนะคะพบเจอปัญหายังไงบ้างนะคะ
ก็คือสังเกตเห็นว่าหน้าเขาเป็นคนหน้าหวานมากเลยครับ แต่ว่าติดที่ว่าตัวคิ้วเนี่ยพอตกลงมานิดนึงเนี่ยมันเลยทำให้ใบหน้าดูเศร้านิดๆนะครับ
ค่ะ อื ม
แล้วก็หางตาเนี่ยมันตกลงมา มีชั้นตาสองชั้นที่ถูกซ่อนโดยเนื้อตาด้านบน ซึ่งปัญหาทุกอย่างเกิดจากการหย่อนคล้อยของใบหน้าส่วนบนร่วมกับมีร่องตรงนี้ครับ
อ่า
เป็นร่องเหี่ยวย่นบริเวณใบหน้าส่วนกลาง ก็คือเกิดจากการเหี่ยวย่นของใบหน้าส่วนกลางเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแผนที่เราจะทำให้ของคุณนิวเนี่ยก็คือเราจะผ่าตัดยกคิ้วนะครับทำ
อืม
foxy eye ขั้นกลางๆ แล้วก็เราจะตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วร่วมกับทำใบหน้าส่วนกลางนะครับ
ค่ะ
โดยทุกอย่างเนี่ยเราจะทำผ่านการส่องกล้อง โดยที่เราจะซ่อนแผลไว้อยู่ในช่วงไรผมนะครับ
อ่าดูจากรูปแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอพาไปดูพี่นิวนิวใกล้ๆดีกว่าค่ะเดี๋ยวมาลองให้ดึงสักนิดนึงได้ไหมคะคุณหมอว่าหลังทำเสร็จแล้วจะได้ประมาณไหนเอ่ย
ก็คือแผนของเราเนี่ยก็คือเราจะยกคิ้ว แต่ว่ายกคิ้วให้เป็นแนวคิ้วหวานนะครับ
อ่า
ร่วมกับทำ foxy แบบกลางๆ
พอมันดูแบบว่าตามันถูกยกขึ้นรูปตาเปลี่ยนไปหน้าตาดูสดใสมากยิ่งขึ้นตอนแรกนะคะพื้นที่ระหว่างดวงตากับคิ้วค่อนข้างที่จะแคบของพี่นิวนิวต้องบอกเลยว่าพี่นิวนิวของเราคือสวยอยู่แล้วนะวันนี้พอยิ่งได้ทำหลังจากที่คุณหมอลองยกเมื่อสักครู่นี้พอตามันเฉี่ยวหน้าเราดูแบบว่าดูมีลูกเล่นขึ้นดูน่าค้นหาสำหรับใครที่กังวลเรื่องรอยแผลเป็นบอกเลยว่าหมดห่วงนะคะคุณหมอนอนจัดการ ให้ซ่อนไว้ในไรผม ศึกษานานไหมคะพี่นิวนิวเรื่องของการยกคิ้วทำ Foxy Eye
ก็ ดูไว้หลายที่มากจนมาเจออ่า Masterpiece นะคะถึงถึงจะตัดสินใจทำ
ค่ะ อ่าแล้วความแล้วในเรื่องของความเจ็บกว่าเจ็บไหมเอ่ย
นิดนึงชินแล้วค่ะ
อ่า <laughs> ตอนนี้ตื่นตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> ไม่น่าเจ็บ ตื่นเต้นค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเรามีวิสัญญีแพทย์ดมยาสลบนะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ดังนั้นตื่นมาคือสวยเฉียวเลยนะคะ พี่นิวนิวเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ
เอาให้
เป็นกำลังใจให้พี่นิวนิวนะคะ เตรียมตัวที่จะทำ โอ อาร์ แล้วนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอนอนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ
มาดูกันว่าหลังผ่าตัดทันทีของคุณนิวจะเป็นยังไงนะคะ ชะแดน สวัสดีค่ะอุ้ยสวยมากอ่าวันนี้คุณนิวเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ในห้องผ่าตัดห้าชั่วโมง แล้วก็เพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ
อืม เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณหมอกันก่อนดีกว่าค่ะว่าวันนี้มีแก้ไขปัญหาอะไรให้คุณนิวไปบ้างคะ
อันนี้ให้ดูรูปหน่อยนะครับ หน้าตาเขา perfect ทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าถ้าจะให้ปรับให้สวยขึ้นอีกเนี่ย มีอยู่สองประเด็นก็คือใบหน้าส่วนบนที่หย่อนคล้อยเลยทำให้คิ้วตกลงมานะครับ
ค่ะ
พอคิ้วตกลงมาเนี่ยชัดระหว่างตากับคิ้วเนี่ยแคบ ตาสองชั้นหายไป ตาสองชั้นเนี่ยปกติที่สวยเนี่ยคือตรงกลางต้องแคบกว่าด้านข้างนะครับ ตอนนี้มันดูค่อนข้างเท่ากัน แล้วก็แกนตาเป็นแนวนอนเลยทำให้หน้าจากคนหน้าหวานๆเลยกลายเป็นหน้าดูเศร้าๆหน่อยๆร่วมกับมีใบหน้าส่วนกลางที่มีการหย่อนคล้อยนะครับงั้นสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยก็คือผมอะยกใบหน้าส่วนบนขึ้นนะครับ
อืม อืม
ตัดกลุ่มกล้ามเนื้อขมวดคิ้ว
ค่ะ
ทำ Foxy Eye ขั้นกลางๆ แล้วก็
อืม
ทำใบหน้าส่วนกลางให้นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเดี๋ยวรบกวนให้ดูผลที่คุณนิวแล้วกันนะครับ คุณนิวนิวนะ
โอ้
ก็สังเกตเห็นว่าคิ้วสูงขึ้น หน้าผากโชว์ชัดขึ้น แกนตาเปลี่ยนเป็นแนวเฉียงขึ้นนะครับ ร่วมกับตาเนี่ยมีความเรียวเล็กมากขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราทำเป็น Foxy แบบกลางๆ ใบหน้าส่วนกลางรอยย่นจะลดลง แล้วก็สังเกตเห็นว่าสิ่งที่ได้แถมมาก็คือแนวโน้มคางหน้าดู V shape ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
อืมใช่จริงๆค่ะอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยค่ะหมอ
แล้วก็ไม่เจ็บนะคะ
อ๋อ
แผลก็จะซ่อนอยู่แบบตามไหล่ผมอะค่ะ
อืม อืมก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องแผลเป็นเลย
ใช่
อันนี้ให้คุณนิวถามความรู้สึกคุณนิวนิดนึงดีกว่าค่ะว่าออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตึงๆค่ะ เดี๋ยวจะลงไปวิ่งเล่นแล้วค่ะ
มี อ๋อ <laughs> เพราะว่าคุณนิวออกมาแล้ว alert มากเลยค่ะ อันนี้คือมีอาการเจ็บมีอาการอะไรบ้างไหมคะใช่ไหมคะเพราะดูคุณนิวพูดแบบคล่องมาก
ไม่เจ็บค่ะตึงๆ ใช่ค่ะอยากข้ามไปแบบเดือนนึงเลยจะได้สวยเลย
โอ หลังวัน <laughs> โอเคค่ะค่ะ
รอดูผลนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาแบบอัปเดตให้ดูนะว่าแบบพอแบบเราหายแล้วสักแบบเดือนนึงเราแต่งหน้าแล้วเราจะแบบยังไงบ้าง
อ่า อืม
ต่อไปไม่ต้องเขียนแบบอายไลเนอร์อย่างนี้แล้วนะคะ
ตาอายไลเนอร์แหลมเฟี้ยวใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปด้วยใบหน้าแบบนี้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่